แม่เป็นรอยนะครับพี่น้อง
จักมันยังเด้อพี่น้องกัน
เอ้ย
ต่อเลยมัน
เบิ่งนะครับต่อนำกันนะครับ พี่น้อง นึ่งแล้วไม่ไหม้ครับ พี่น้อง สุกดีครับ จังบ่แตกนะครับพี่น้องเนาะนึ่งก่อนแกะนะครับ มันสิบ่แตกนะพี่น้องนะ นี่ครับ ห้างใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ อีกห้างหนึ่งแกะสดไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับ ช่องอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกับพาพ่อแม่พี่น้องเลาะทุ่งลงทาคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาพาพ่อแม่พี่น้องมาล่าต่อหัวเสือนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พิกัดของเฮาอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มากับ ทีมงานคุณภาพครับ ยายาครับผม พานอาวุโสครับผม แล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็น พานนงครับผม ผู้ปออีสานพาลุยครับ เพิ่นว่า มื้อนี้ครับ มากัน3คนครับพี่น้องครับ บ่ฮู้สิมานหรือบ่มานนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ของเฮานะครับ พี่น้อง เอาไปลุ้นไปชมนำกันนะครับ พี่น้องครับ สิได้ฮังหรือบ่นะครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ เอาครับพี่น้องครับขณะนี้เฮาก็นำต่อมาได้ พอประมาณนะครับ ฮังแรกแหกมันพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ ฮังบ่ใหญ่ครับ ประมาณ3ถาดนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ พี่น้องเห็นบ่ครับอาจจะมืดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ความอยู่ในนะครับ อยู่กลางห้วยเลยพี่น้องเขาไปถ่ายไกลบ่ได้นะครับ ฮังแรกของเฮานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาวันนี้ทำการจูดนะครับ พี่น้องครับวันนี้ครับ ทำพิธีครับแต่งอุปกรณ์การจูดครับพี่น้องครับ เกี่ยวกอเลยครับพี่น้อง เป็นจังไดระบาด3ห้างครับพี่น้องครับมื้อนี้ ประมาณปานใดครับ ทำการจูดแล้วครับพี่น้องครับ จูดโดยพานนงครับ โอ้เมออกมาแล้วครับ เอายิงเอายิงเลยครับ จูดแล้วครับจูดแล้ว ห้างแรกแหกมานครับ ตกน้ำครับตกน้ำ เต็มดีขนาดครับพี่น้องครับ ห้างแรกแหกมานครับ ไปครับไปลุ้นห้างที่2กันต่อครับ ฮังที่สองของเฮานะครับ ฮังใหญ่ขนาดครับพี่น้องอยู่ต้นมะม่วงครับ แม่เป็นร้อยนะครับพี่น้อง
จักมันยังเด้อพี่น้องกัน
เอ
จักมันห้าง้ตอเลยมัน
ย เบิ่งนะครับ
อ้อย
พี่น้องครับพุ่น
ใหญ่ครับ โอ้ยอยู่สวนให้ไปหน้าเพิ่นพี่น้องเลย
เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นจังไดครับฮังที่สองของเฮานะครับ ฮังที่สามครับพี่น้องครับ
แอบสูงสูงได้
ฮังที่สามครับฮังที่สาม
พออยู่ยอง
นี่ครับ
เป็นจูดเทิงได้อยู่
สวยงามครับสวยงาม
ไม่ต้องจูด
นี่ มาครับพี่น้องมาครับบัดนี้มาแกะต่อนำกันนะครับ พี่น้อง หนึ่งแล้วไม่ไหมครับ พี่น้อง สุกดีครับ จังบ่แตกนะครับพี่น้องเนาะหนึ่งก้อนแกะนะครับ มันสิบ่แตกนะพี่น้องนะ นี่ครับ ห้างใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ อีกห้างหนึ่งแกะสดไปแล้วครับ ได้สองห้างนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้เห็นสามได้สองนะครับ ต่อเบื่อห้างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้ปนอยู่ครับพอได้ปนอยู่ นี่ครับ มาเด้อครับกินตอนกันแซ่บๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องสำนีเนาะครับเนาะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับ ว่าเฮาสิพาไปหากินอีหยังนะครับเลาะทงลงทาหาอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ